TFR เปิดฝาสูบเปลี่ยนประเก็นฝาสูบทำไมช่างต้นไม่แนะนำให้ทากาว คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดี FC ช่างต้นดูแลสุขภาพรถยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นก็มีสาระดีๆมาฝากเกี่ยวกับอาการของรถยนต์เหมือนเดิมครับ คันนี้ก็เป็นคันที่ช่างต้นเคยทำคลิปไว้เกี่ยวกับอาการเร่งเครื่อง 3,000 รอบขึ้นไปแล้วมีเสียงดังผิดปกตินะครับ วันนี้เราก็จะทำการปิดฝาสูบก็มีสาระดีๆมาฝากนะครับว่า ทำไม การปิดฝาสูบเราไม่แนะนำให้ทากาวที่แผ่นประเก็นแล้วก็ตัวเสื้อสูบ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบมาดูใกล้ๆ ตัวนี้ของเดิมเขาจะทากาวมานะครับ เดี๋ยวช่างต้นจะขูดกาวออกให้ดู เนี่ยครับ เศษกาวพวกนี้ครับถ้าเหลือจากคานทานะครับ เขาจะไปอุด อยู่ตามทางเดินของหม้อน้ำที่เป็นรังผึ้งหม้อน้ำแบบนี้นะครับ เนี่ย รังผึ้งหม้อน้ำเขาจะเป็นด้านในก็จะเป็น ช่องเล็กๆนะครับ ถ้ามีเศษกาวแบบเนี้ย เศษกาวแบบนี้ที่มันเล็ดลอดไปมันก็จะอุดอยู่ตามรังผึ้งหม้อน้ำแล้วก็ทำให้ ระบบทางเดินของน้ำอุดตัน แล้วก็บางครั้งไปอยู่ในจุดทางเดินน้ำมัน ก็จะทำให้ทางเดินน้ำมันอุดตันนะครับ นี่มาดู พวกนี้เขาจะมีลายของทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าหากลงทางเดินน้ำมันเครื่องเขาก็จะไปอุดตันที่ออย เครื่องนะครับ เพราะออยเครื่องก็จะมีรังผึ้งเล็ก ๆ อีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ย เวลาปิดประเก็นฝาสูบมาไม่แนะนำให้ทากาวนะครับ ดูสภาพกาวนะครับ เนี่ยมีแต่กาวล้วนๆเลยครับ ติดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ เวลาช่างต้นแก้ไขช่างต้นทำยังไงนะครับ เราก็จะทำความสะอาด นี่ขัดทำความสะอาด หน้าเสื้อสูบให้สะอาดนะครับ แล้วก็ฝาสูบ เนี่ยฝาสูบตัวนี้ เราก็จะ ทำความสะอาดให้เรียบ หลังจากนั้นเราก็จะปิด ประเก็นฝาสูบไปเลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้ทากาวนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้ เรื่องความสะอาดของระบบทางเดินน้ำมัน ทางเดินน้ำ ไม่มีสิ่งสกปรกไปอุดตันในระบบทางเดินของน้ำแล้วเคสแบบนี้ช่างต้นทำยังไงนะครับ นี่ มีเคล็ดลับมาฝาก ตัวนี้เวลาช่างต้นขัดเสร็จมันจะมีเศษลงไปใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้เราก็จะปล่อยน้ำครับ ที่อยู่ท่อน้ำด้านล่าง แล้วก็ข้างเสื้อสูบนะครับ ปล่อยน้ำออกแล้วก็เป่าทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง ให้เศษที่เราขูดลงไปอ่ะ เหลือน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็จะแนะนำให้ท่านเจ้าของรถมันเปลี่ยนถ่ายน้ำสักรอบสองรอบ แบบนี้ก็จะทำให้ระบบทางเดินของน้ำทางเดินของน้ำมันเครื่องสะอาด แก้ปัญหาตรงจุดจบ หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า